สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมทุกท่านเนาะครับเนาะมื้อนี้ ผมกับยูทูบเบอร์ตัวน้อยกา มาใส่ตุ่มกุ้ง น้ำโขงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้มา กับสาวนครกับยูทูบเบอร์ตัวน้อยเด้อครับมื้อนี้ให้ เด็กน้อย ลูกๆเฮ็ดกับข้าวให้กินครับจักมื้อนึง ก็เลยถือโอกาส สาวนครถือโอกาสมานำสาวนครเป็นตากล้องนะครับมื้อนี้
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง นิตัน
ยูทูบเบอร์ตัวน้อยพร้อมยังครับ
นิตันจะมาใส่อะไรวันนี้
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วไงต่อครับ
พร้อมแล้วก็ไปกันเลย
ดังๆมาสิ
พร้อมแล้วก็ไปกันเลย
โอเค ไป
พ่อถือเอง
ถือเองเลยเหรอ
อยากถือ
ต้นอยากถือ
ว่าแต่พ่อจะอยากถืออันนี้
ได้เดี๋ยวหา เชือกก่อนแป๊บนึง
เชือกเหรอ พ่อรู้ไหมว่าเชือกมันทำมาจากเส้นใหญ่
ใช่ใช่เปล่า
ใช่
พ่อจำได้ครั้งก่อนลูกก็พูดแบบนี้แหละ น้องก็พูดแบบนี้แหละ เชือกทำมาจากเส้นใหญ่
ทำมาจากเส้นใหญ่เพราะเต็ม
อาจจะดึงเองเหรอ
แรง ก็จะเดินหนี
ได้ อาจจะเดินหนีเลยเหรอ เดี๋ยว
พ่อ
ดึงแรงแรงแรงหนึ่งสอง โอ้ โอเค ทำไมแรงเยอะจังเลย
นิตันใส่เป็นไหมเนี่ย
นี่ต้องใส่เป็นไหมครับ
ใส่เป็น
ใส่เป็นแล้วเหรอ
ใส่เป็นแต่เอาวางเองนะ
นิตันจะใส่อันนั้นคืออะไร
เหยื่อ
ไม่อันนี้คืออะไรครับเขาเรียกอะไรตุ้มอะไร
ตุ้มกุ้ง
เราจะมาทำอะไรนะ
โอเค เราจะมาทำอะไรนะ
ใส่กุ้ง
ใส่กุ้งเหรอ
ใส่กุ้งให้
ให้มันหมานนะลูกนะ จะได้เยอะไหม
ใช่
ใส่กุ้งให้แม่แม่ป้าป้าได้ชิมเนาะ โอเคไหมครับ
ถ้ามันมีขี้ก็ขายทิ้ง
ขี้กุ้งเหรอ
<laughs> เพิ่นกินถึงหัวกุ้งค่ะพี่น้อง เพิ่นเลยว่ามันเป็นขี้อยู่ในหัว
เดี๋ยวพ่อใส่โคมไปแป๊บนึง
พ่อตั้นดูหน้ากระทง
กุ้งลังแรกของเขาครับมือนี้มากคำครับ โอ้พอดีเลยอะ พอดีมากเลย มืออื่นมันก็จะกันนั้นแหละได้เขาต้อง
แถมมันยังไม่จมด้วยเหรอ
เอาลึกๆจังหน่อยเพราะว่าพรุ่งนี้น้ำมันจะลดลงเยอะ ใช่ครับนี่พอดีเลย โอ้เหมาะมากเลยครับ
บ่แม่นว่าอันเพิ่นบังคับเพิ่นมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นนะอยากมาเด้อค่ะ ว่าแต่ฮู้ว่าพ่อเพิ่นสิมาใส่ตุ้มกุ้งนี่ ตอนอยากไปอยากไปโลดเดะ เพิ่นมักเด้
พ่อทำไมไม่เอาวะ
จับเชือกมาเด้อ ไอ้ยะ
พ่ออย่าจมลึกเกินไป
พอดีลูกเนี่ยเหมาะเลยเนี่ยเห็นไหม
พ่อต้นอยากพ่อ
ครับ
แล้วจะไม่ให้ต้นใส่พ่อจะไม่ให้ต้นเดินลงน้ำแล้ว ให้ต้นใส่รองเท้าบูททำไม
เอาก็ใส่รองเท้าบูทเดินกับนี้แหละลูกมันจะได้ไม่เจ็บขา นะ
มีปลาเนาะ
ปลาเยอะนะ
ปลานิลปลานิล
ปลานิลปลาตะเพียนน่ะที่ตัวซ้ำฝ่ามือนี่
ฝ่ามือเอามือขึ้นมา
ใช่ มาเล่นทรายครับพี่น้องครับ เพิ่นมาเขามา เล่นหาดทรายครับ เซ็ตแท้เขาตุ้มกุ้งผมแท้ละ <laughs> ป่ามันอย่าเพิ่งลงมาอย่าเพิ่งลงมาอย่าตก
ไม่ตกหรอก
โอ้ยอย่าเพิ่งลงมาเลยลูก
แล้วพ่อลงมาได้เลย
อันนี้ต้องยืนอยู่เฉยๆเรายืนอยู่ตรงนั้นแหละ
นี่ต้นครับต้นตีลังกาลงมาแล้วลงน้ำเลยไหนก็จะบอกต้นก่อนไหนมันอันตรายเลยลูกเข้าใจไหมครับ เห็นไหมมันมีแต่น้ำข้างล่าง
ถ้าพ่อจะเหยียบมันก็ได้
พี่น้องครับหลังที่3ครับผม เอาพักล่างเดี๋ยวต้นครับ
พ่อเราจะมาตรงไหนดี
เดี๋ยวพ่อจะเอาพักล่างครับพักนี้ไม่ได้ครับ
พ่อมันไกลเกิน
โอเค
มันจะมาต้องไปไม่ได้เลย
ไม่เราต้องลงเข้าไปข้างล่างครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนเช้าน้ำมันลดมันแห้งครับ มันแห้งปุ๊บ ตุ้มเราก็จะลอยครับแต่ผม เบื้องปลาตัวนี้ปลาหลายครับพี่น้อง เบาไปหรือเปล่าเนาะ <laughs>
เป็นหลังที่สี่แล้วไง พ่อก็ไปหลังที่ห้าแล้วไงครับ ถูกไหม
นี่ตอนหลังนี้หลังที่เท่าไหร่
ฮะ
หลังที่เท่าไหร่
หลังที่ห้า
แต่ก็จำไม่ได้แล้วนะว่ารู้หลังที่เท่าไหร่เนี่ย
แม่ว่าหลังที่สี่
แต่ก็รู้นะว่าเป็นหลังที่ห้า
ใช่ไหม
ใช่
ต้นจำให้พ่อด้วยนะโอเคไหม เธอเอาไม้มาหน่อย
นี่ต้นพ่อไม่เตรียมพร้อมเลย
นี่ ไม้ตรงนั้นหลังต่อไปครับหลังต่อไปของเฮาจากหลังที่อะไรบุยูทูบเบอร์ตัวหน่อยแล้ว นับแล้วเราลืมแล้ว
หลังที่ห้าก็เป็นหลังที่หกสิ
<laughs> โอเคโอเคครับโทษครับ หลังที่6เหรอหลังที่5ไม่ใช่เหรอ
นั่นหลังที่ห้าออกไปแล้ว
โอ้เหมาะมากเลยเนี่ย เหมาะมากเลยครับตรงนี้นะ
เพราะจะเอาหินมาบูดไว้อยู่
มาบุดไว้อยู่แล้ว
เจ็ดหลังหรือเปล่า
7หลังครับแล้วนี่หลังที่เท่าไหร่แล้ว จำได้ไหมหลังที่เท่าไหร่
หก
โอ้เก่งครับ
ทำไมเก่งจังเลย
หกแล้วก็ไปเจ๊
ใช่
พ่อพรุ่งนี้ก็ไปซื้อยาใหม่สิจะได้ เก้าหลัง 9หลังก็จะได้แบ่งท่านผู้ชมกินด้วย
โอ้7หลังนี้ก็แบ่งให้ผู้ชมกินได้
ไม่ได้มันไม่เยอะ
โอ้ยรู้ได้ไงนี่เยอะอยู่เชื่อพ่อไหมล่ะ
ต้องเอา20หลังถึงจะแบ่งท่านผู้ชมกินเยอะกว่า
เหรอ โอเคโอเค20หลังก็ 20หลัง
ท่านผู้ชม
อ้าว หลังที่7แล้วครับพี่น้อง หลังสุดท้ายท้ายสุดแล้ว อ้าว ค้างหินซะงั้น
ลอย ลอยเป็นเพื่อน ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงพอดีเลยพอดีเลย ลอยกระทงกันนะ พ่อหนูขอลองคอยดูสิ
ได้แล้วลูกสวัสดีนะครับ ครับผม สำหรับ ค่ำคืนนี้เฮากะต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วมื้อเช้าเฮาจังพบกันใหม่นะครับเนาะ โอเคไหมครับลูก
พรุ่งนี้เช้า
ใช่พรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้า พ่อจับแขนต้นลากออกมาจากที่นอนแล้วเอาไปนั่ง
<laughs> โอเคได้
บนซาเล้งเอาไปเก็บกุ้งแล้วก็ปลูกต้นแบบนี้ต้นแบบ
โอเค โอเคได้เลยครับ ต้นจะมาด้วยใช่ไหม ได้เลยโอเคครับลาท่านผู้ชมคืนนี้ไปก่อนลาท่านผู้ชมสำหรับคืนนี้ก่อน
ให้เด็กมาเก็บกุ้ง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับด้วยสิ
ฝากอะไรฝากกดติดตามด้วยสิ
สวัสดีครับฝากอะไรก่อนฝากอะไรก่อนลืมนะเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวนครพาเลาะ
โอเคครับ
แต่บอกไปแล้วนะ
เหรอ ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่ได้ยินไงเราก็ต้องพูดใหม่อีกทีโอเคไหมครับสำหรับคลิปนี้
ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วก็อะไรอีกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง หลังจากที่งัดยูทูบเบอร์ตัวน้อยแต่งตัวเรียบร้อยก็เฮาก็สิพากันมายามตุ่มกุ้งที่เฮาใส่ไว้เมื่อคืนนี้ครับ ใช่ไหม ใช่ไหมครับยูทูบเบอร์ตัวน้อย ยูทูบเบอร์ตัวน้อยตื่นยัง <laughs> เป็นจะไดเนาะ
พ่อดึงมันมาสิ
ดึงเลยเหรอครับ
ดึงมันจะได้รู้ว่ามันอยู่ไหนพ่อแล้วพ่อต้องดึงเอง
ดึงเองดึงอ่ะ ดูสิจะมี
พ่อไม่ต้องจับ
เชิญเชิญเชิญ มีหรือเปล่า หลังแรกครับพี่น้องครับ ว้าว เก่งจังเลยครับ หลังแรกครับ กับยูทูบเบอร์ตัวนั้นอย่าลงน้ำอย่าลงน้ำ น้องก็อย่าลงน้ำสิครับลูก ทิ้งไปทำไมนะไม้อย่าเอาลงไปเอาเด้อห้ามเลยเด้อ ไม่ได้ครับ นะครับผม หลังแรกของเฮาครับ
หลังแรก
หลังแรกของยูทูบเบอร์ตัวน้อยครับหมานไหมลูก
หมานมาก
หมานมากโอเค
ตัวเยอะ
ตัวเยอะเลยนะ
เท่า
หลังต่อไปกันครับ
พ่อฉันจะเป็นคนดึงขึ้นมาพ่อไม่ต้องดึงหรอก พ่อนั่นดึงเอง
มันลึกครับตัวนี้มันสูงเพราะว่า โขดหินมันสูงครับ
โขดหินมันสูง ก็ดีแล้วต้นจะได้ไม่ตก
มีหรือเปล่าเนาะ โอ้ โห โอ้เยอะมาก ว้าว ว้าวเลย พี่น้องครับ
มัน
โอ้ เยอะแยะเยอะแยะ
ว่ามันมีกี่ตัว
เดี๋ยว โอ้เยอะเลยลูก โอ้โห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 
ว่ามันมีกี่ตัวครับ
ไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่ได้นับสงสัยเป็น100ตัวเหมือนนิวตันว่าแหละ โอ้ โอ้พี่น้องครับผม โอ้ งามๆครับพี่น้อง งามๆเลยโอ้
เห็นไหม แล้วเพิ่งลอยไป
อะไรครับลูก มีอีกหลังนึงครับพี่น้องหมานคือกันครับนี่หลังนึง คักอยู่ได้ครับพี่น้องหลังนี้ก็ได้หมานอยู่หมานอยู่ครับ มาครับพี่น้องหลังสุดท้ายของเราแล้วครับ ตอนนี้เด็กน้อยเขาจะไปโรงเรียนแล้วแหละ สายแล้วครับ อึ๊บอู้ ไม่ได้เลย เบิ่งน้องกันครับพี่น้องหลังสุดท้าย โอ้
พ่อ
ครับ
น้ำเข้าถึงเท้าบูทพ่อไหม
ไม่เข้าครับว่าบูครับบูก็ยาวอยู่
ถ้าไม่ยาวอ่ะ
โอ้ มันเงียบอย่างนี้ล่ะ เฮ้ย
ตอนได้กี่ตัว
ต้นบอกได้กี่ตัว
ได้ห้าตัว
เอ๊ะ
ไม่ได้
นี่สิ
หลังนี้ไม่ได้
มี2ตัว ไม่ผ่านครับหลังนี้ไม่ผ่านครับ3ตัวครับพี่น้อง <laughs> อ้าวอ้าวอ้าวเหลือ2ซะงั้น อ้าว3ตัวอุ๊ไปแล้ว
ปล่อยไปเลย
ทันไหมไม่ทัน โอ้ขาด ขาดอีกแล้วมีอะไรเข้ามากินอีกแล้วนี่ โอ้ พี่น้องบัดนี้เฮากลับมาสรุป ไปใช้ตุ่มกุ้งน้ำกันเนาะครับเนาะ ว่ามันได้ส่ำใดครับพี่น้องเบิ่งครับผม หลังจากที่เฮาสรุปอยู่น้องของบ่ได้เพราะว่าเด็กน้อยฟ้าวไปโรงเรียนครับเฮาก็เลยได้ฟ้าวเข้ามาก็เลยได้มาสรุปอยู่เฮือนเนาะครับเนาะ แต่มาเบิ่งกุ้งครับ ตัวใหญ่เด้อครับ ตัวใหญ่มาก แต่ตัวใหญ่ๆแบบนี้ก้อยบ่แซ่บเด้อครับเฮาต้องแจ่วใส่บักกอกครับพี่น้อง ผมมีมะกอกอยู่ครับเดี๋ยววันนั้นเฮาสิ
ขอโทษนะ
แจ่วมะกอกกินนะครับเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คือสิ มีเพียงส่ำนี้แหละครับ น้องนิวตันครับ
ส
มีอะไรฝากท่านผู้ชมไหม
ำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
อย่าลืมอะไรครับลูก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวนครพาเลาะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวนครพาเลาะ
ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ครับ